เสร็จแล้ว
มา present
เสร็จแล้วค่ะแม่
เรื่องอะไร
แม่ค่ะแนะนำตัว
ก่อน
ค่ะเสร็จ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้ำมนต์ค่ะ
จ้าลูก มา present เรื่องอะไรคะ
มา present
เสร็จแล้วค่ะ
เมืองมหัศจรรย์
แม่คะดูสิ
โอเค
อืม
ไหนคะลูก
อันนี้เป็นที่ปีนในฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ
โอ้ยแย่งซีนแย่งซีนกัน
ที่ปีนในฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะอันนี้คือที่ปีนขึ้นมาแล้วก็สไลเดอร์ลงมาแล้วก็มีเบาะ แล้วก็อันนี้เป็นรถกาแล็กซี่ค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นบ้านแล้วก็อันนี้เป็น
เป็นไอติมกาเล็กซี่
นั่งลงดูพี่
ต้นไม้แล้วก็อันนี้เป็นสระน้ำค่ะเลี้ยงปลาอยู่ได้แต่ตอนนี้ปลาตายไปหมดแล้วค่ะ
แม่คะเสร็จแล้ว
อืม
และคนกำลังไปช้อปปิ้งที่เทสโก้โลตัสค่ะ
ค่ะ
แม่คะเสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็น
เก่งมากค่ะ
ชิงช้าค่ะแล้วก็อันนี้เป็นสไลเดอร์สองหัว
แม่ค่ะ
อ่า
ที่มันพิเศษที่สุด
อ๋อเสร็จแล้ว
และอันนี้เป็นที่ปีนและอันนี้เป็นจักรยานค่ะ
เก่งมาก มีอะไรมาก
อันนี้เป็นสไลเดอร์หนึ่ง
ก็มีติดนี่แหละจบ
ใช่ไหมคะ
อ๋อตบมือพี่มนต์หน่อยสิ
ของน้ำโมน้ำโมมา present ลูก
หนูเขียนตั้งเมื่อคืนนี้เองนะ
เอามา present ก่อน
เล่นคุณครูกับพี่มนต์หนูกลัวตดหนูไปตดในห้องน้ำ
ว่าอะไรบ้าง บอกแม่ก่อน
แม่ฉีกาแล็กซี่
แม่จ๋าสีกาแล็กซี่
ฉีกา โอ้โอ้โอ้
หนูใช้อะไรใช้ เรื่องอะไรเรื่องอะไร เรื่อง บอกก่อนเรื่องสี
เชี่
บอกก่อนเรื่องสี
เชี่
เรื่องสี
กอ
บอกก่อนเรื่องสี
ได้ได้ยอดค่ะ
ทุกคนคิดว่าเด็กคนไหนจะได้คะแนนครับ
โอ้ดูเด็กคนนั้นนะหัวทิ่มแล้วเนี่ย
ไม่เอา
คนนั้นเนี่ยถึงจะได้รับมรดก
หัวทิ่มก็ต่อ
อีก
ค่ะ
โอ้
โอ้
นี่ใครจะให้คะแนนอันนี้ คะแนนอันนี้เท่าไหร่คะ
40
ไม่ใช่ให้ผู้ปกครองค่ะพ่อจ๋าแล้วแต่พ่อเป็นกรรมการนะ กรรมการหาให้อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ในชั้นอะไรชั้นเรียนอะไรอนุบาลใช่ไหม
เรียนอนุบาล2
อ่ะกี่คะแนนนะเต็มกี่คะแนน
ถามน้ำมนต์
โอ้โห
กี่ดาวเต็มกี่ดาว
น้ำมนต์จะเอากี่ดาว
หนึ่ง
เต็มกี่ดาวห้าดาว
เอ้ย 5เอ้ย6ดาว
อืม
เต็ม10 ดาว
ให้10 ดาวเลยในระดับ
ขอเขียนเองได้ไหมหนูเขียนเป็นแล้วอ่ะ
ให้ 10 ดาวเลยในระดับชั้นอะไรนะลูก
ก็คือ KG2
อะไร KG2
โอ้ พี่มนต์ไม่ต้องแบบนี้ก่อนก็ได้ เอา แบบนี้เลยก็ได้